เพิ่ง อี พี ที่ห้าอยู่เลยเหรอ โหจะร้องไห้ ฟ้ากลับหมดแล้วเนาะ โอเค รู้สึกว่า โฟลว์ขึ้นนะ โฟลว์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มาวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของอะไรอะ Delivery จุดเริ่มต้นของ Delivery ในไทยนะ ก็เลยกินมันทั้งกล่องทั้งอย่างนี้เลยไม่ต้องเอาจานเอาอะไรมาให้สวยงามนะ ผมสั่งสเต็กไปแล้ว แล้วดูดิ กล่องบุบนู่นนี่นั่น โอเค โคตรเลียวอ่ะ คือมันกิน โอ้โห แล้วแบบกล่องบุบกล่องอะไรทุกคนเห็นปะ มันบุบอ่ะ ย้อนแสงวะ โอเค หน้ามืดไม่เป็นไรหรอ จะชิมเลย นี่ผมก็สั่งเกี๊ยวซ่านะ เกี๊ยวซ่า เป็นสเต็กซี่โครงหมูบาร์บีคิว แล้วก็เกี๊ยวซ่า ซึ่งผมจะทำไงให้มันดูสวยงาม อืม ทำอย่างนี้สวยงามไหม ก็ไม่ ช่างมันเถอะ แต่ว่าไม่เห็นใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ตัวซอสมันโอเคนะ ผมก็เลยชอบบาร์บีคิวร้านนี้ มีดกับส้อมคนละสี คืออย่าง มา เริ่มเลยแล้วกันนะ อืมก็แม่เดี๋ยวต้องดูสคริปต์ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลพลาดนะ มา เปิดด้วยหัวเรื่อง ประวัติ Delivery ของไทยนะ อ่า บางคนเนี่ย ตอนเนี้ยแทบจะใช้เป็นชีวิตประจำวันแล้วนะ การสั่งอาหารผ่านแอปอะไรเงี้ย คือมันเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของคนเราอะ บางคนนะ เป็นอย่างมาก ใครขี้เหงา ใครไม่อยากออกไปไหน ใครขี้เกียจออกบ้าน ใครที่ชอบความสะดวกสบายนะ Delivery เป็นส่วนหนึ่งของคุณไปแล้ว ผมก็เช่นกันเนี่ย สั่งมาเนี่ย เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะ สั่ง Delivery นะ ผมนะ ซี่โครงหมูเนี่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ คนมา โอ้ย แบบขอคัดแป๊บนะ ร้าน ร้านปิดแล้วนะครับ ปิด ร้านปิดแล้วนะครับ แต่ แต่ถ่ายรูปเล่นได้ครับ ถ่ายรูปเล่นได้ครับผม วันธรรมดาปิดห้าโมงครับ วันเสาร์อาทิตย์ปิดหกโมงเย็น ครับผมย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อย ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบ นะ ก็คือช่วงศตวรรษนั่นแหละ ได้มีร้านอาหารจีน อ่า งงกันดิ อาหารจีนเดลิเวอรี่เหรอ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นพิซซ่าใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะ เป็นร้านอาหารจีนแถวเยาวราชและสามย่าน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์บ้านเนี่ยกำลังมา โทรศัพท์บ้าน ซึ่ง เมนูที่ เขาสั่งกันนั้นก็จะเป็นข้าวผัดหมูแดงราดหน้าเป็ดย่างแล้วก็ซุปเยื่อไผ่ เออสั่งผ่านโทรศัพท์บ้านเลย แล้วก็ให้ พนักงาน ขับจักรยานไม่งั้นก็มอเตอร์ไซค์ไปส่งถึงที่ ซึ่งก็รู้ได้เลยว่าไม่สามารถขับไกลอะไรได้ อาจจะเป็นคนที่รู้จักหรือว่า เคยพูดคุยกันว่าจะส่งตรงนั้นตรงนี้ใกล้ นี่คือจุดเริ่มต้น ที่มีข้อมูลนะ เป็นจุดเริ่มต้นของการ ส่ง Delivery ในไทย เป็นร้านอาหารจีนในไทย เอ้าไม่ใช่คนไทยซะงั้น มา ต่อมา ยุคแฟรนไชส์นะ อันนี้เริ่มมีทีวีสีเริ่มมีอะไรนะเอ้ยไม่ใช่ทีวีสีทีวีแบบจอ ขาวดำอะไรเงี้ยเนาะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือถึงประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ช่วงปียุค สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สี่สิบ เนี่ย ก็จะมีการเข้ามาของพิซซ่าแฟรนไชส์ พิซซ่าฮัทแล้วก็แยกออกไปเป็นของสาขาไทยคือพิซซ่า คอมพานี ซึ่งตัว ตอนนั้นเนี่ย ที่เป็นกระแสและติดหูมากก็คือ สามสิบ นาทีส่งฟรี อืม ใครที่เกิดทันนะจะได้ยินคำนี้ ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นระบบ call center อืม call center เริ่มเข้ามาละในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะ ใช้ระบบ พี โอ เอส หรือว่า Point of Sale ก็แบบว่า ผูกสินค้า กับ เทคโนโลยีอย่างเงี้ย สมมติ ขายน้ำได้แก้วหนึ่งใช่ไหม เครื่องก็จะบอกว่าเนี่ยขายได้แก้วหนึ่งแล้วก็สามารถสั่งผ่าน call center เพื่อมาสั่งนี่เพื่อเช็คระบบหลังบ้านว่ายังมีสั่งมีส่งยังไหม นี่เริ่มมาละ ซึ่งระบบเนี้ยตอนปี สามสิบ ถึง สี่สิบ เนี่ย มันจะแพร่หลายแค่ในเมืองหลวง เมืองเล็กยังไม่มี กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตเงี้ย ขอนแก่น มา ต่อมา เป็นปีพุทธศักราชอันนี้เริ่มมีการเปลี่ยนเกมมากขึ้น เมื่อการมาของสมาร์ทโฟนนะ ประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย สมาร์ทโฟนได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราละ เริ่มมีแอปพลิเคชันเข้ามา แต่แอปพลิเคชันแรกๆที่เป็น Delivery ส่งอาหารแรกๆเลยนะ คือ Food Panda ปี สองพันสิบสอง ต่อมา ไลน์ Man ปี สองพันสิบหก GrabFood สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบ เป็น Robinhood ที่ อ่าโดยจิตวิญญาณเขาเนี่ยอยากจะช่วยอ่า ร้านค้านะ โดยแบบไม่อยากให้มีค่าส่งนะตามชื่อเลย และอาจจะมี Shopee Food นะอ่า อันนี้ไม่แน่ใจตัวเลขนะว่า Shopee Food นี่เกิดเกิดขึ้นมาในช่วงปีไหนนะ ต้องขออภัยด้วย อืมอืมอืมกินไปบ่นไป อร่อย อืมอืมอร่อย จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะที่ทำให้แอปส่งอาหาร Delivery เนี่ย เป็นที่นิยมนะ ก็คือช่วงโควิด สิบเก้า นะ หรือประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ช่วงนี้ทุกอย่างได้รับผลกระทบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่า ธุรกิจด้านอื่นๆนะ แต่ร้านอาหารปรับตัวโดยการที่มี Delivery เข้ามาทำให้ร้านอาหารอยู่ต่อได้ คนสามารถสั่งอาหารได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปที่ร้าน ซึ่งผมว่าหลายคนเกิดทัน หลายคนเกิดทันทำให้ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมีการ ลดแลกแจกแถมบางครั้งเนี่ยซื้อในแอปถูกกว่าซื้อหน้าร้าน มีการแข่งขัน กันทางเชิงราคา แล้วที่สำคัญ Delivery ในตอนโควิด สิบเก้า น่ะ เป็นที่แพร่หลายอย่างมาก ไม่ใช่แค่อาหารนั้นยังมีเครื่องดื่มยาของใช้ วัสดุพัสดุ แล้วก็มีบริการใหม่ เช่น Quick Commerce ส่งของภายใน สิบห้า นาที แพลตฟอร์ม Delivery ที่ส่งวัตถุดิบ เช่นแบบว่าเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ย อยากให้มาส่งเป็นวัตถุดิบในร้านอะไรประมาณนี้ ไฟฟ้าตก ทิศทางของ Delivery นะครับ ก็จะเป็นพวก อนาคตนะ คาดการไว้ว่าอาจจะเป็นใช้ เอ ไอ แล้วก็ใช้โดรน ซึ่งใครเห็นในประเทศจีนอ่ะ ใครเคยเห็นคลิปก็จะเห็นแล้วว่าโดรนเนี่ยในจีนอ่ะถูกใช้แล้ว ในประเทศไทยก็มีทดลองนะ ทดลองใช้ ซึ่งอนาคตเนี่ยการทำหลายๆอย่างจะอาจอาจจะถูกรวมในแอปแอปเดียว ส่งอาหารเอ่ย ส่งวัตถุดิบเอ่ยหรือว่าจะเป็นพัสดุอยู่ในแอปเดียวเช่นตอนนี้ก็อย่างรู้กัน Shopee ทำแล้ว มี Shopee Food มี Shopee ส่งของ มี Shopee ซื้อของหลายอย่าง ซึ่ง Shopee ทำแล้ว เป็นยังไงล่ะครับเรื่องราวของจุดเริ่มต้นของ Delivery ในไทยตั้งแต่เด็กปั่นส่งจักรยานจนถึง โดรนส่งอาหาร วิวัฒนาการของ Delivery ในไทยเป็นประมาณนี้ เพื่อเข้าใจให้เห็นภาพอ่ะวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกัน ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยไปละ กินไม่หมดอีกละ นี่ตอนแรกใช้ช้อนส้อมอย่างดีนะตอนนี้ต้องมาใช้มือนะเพราะว่าทนไม่ไหว อร่อยจริง มือโคตรมันเลย ทุกคนขอบคุณที่คนที่รับชมนะบ๊ายบายลาก่อน ขอบคุณที่ดูกันนะ ทุกคนถามว่าผมมีรถแมพอะไรไหมไม่มีนะผมจะพูดสิ่งที่ผมอยากพูดอยากเล่าแค่นั้นแหละขอบคุณครับ เสียง <coughs> สะอื้นเกิน กินน้ำแป๊บ ก่อนปิดขอกินน้ำได้ไหม อร่อย เฮ้ยไม่ลง